สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟ่งมาจากกลุ่มมัคคุเทศก์พลังดีนะคะ วันนี้หนูอยู่ที่วัดโพธิ์หนูจะมาคุยเรื่องเจดีย์สีราชการนะคะ เจดีย์นี้เป็นเจดีย์องค์แรกนะคะ จะเป็นของรัชกาลที่หนึ่งจะมีสีเป็นสีเขียวนะคะ แล้วชื่อของเจดีย์อันนี้คือพระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรชดายานค่ะ เจดีย์องค์ที่สองอันนี้จะเป็นเจดีย์สีขาวสีเปลือกไข่นะคะแต่ด้วยปีที่ผ่านมานะคะก็จะเริ่มออกเหลืองหน่อยๆนะคะ จะเป็นเจดีย์ของรัชกาลที่สองค่ะ จะชื่อว่าพระมหาเจดีย์ดีโลกกัมมะกาลกะนิทานค่ะ เจดีย์องค์นี้ก็จะเป็นเจดีย์ของรัชกาลที่สามนะคะ จะเป็นสีเหลืองและจะมีชื่อว่าพระมหาเจดีย์มุนิบาตบริขารนะคะ เจดีย์นี้จะเป็นเจดีย์ที่สี่นะคะ จะเป็นของประจำรัชกาลที่สี่ค่ะ แล้วเจดีย์นี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วจะมีชื่อว่าพระมหาเจดีย์ธงพระศรีสุริโยไทยนะคะ เหตุผลที่มีแค่เจดีย์สี่องค์ เป็นเพราะว่ารัชกาลที่สี่ดูแล้วคิดว่าถ้าเราสร้างเจดีย์เพิ่มต่อต่อจนปัจจุบันก็จะไม่มีพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็คนไทยมาเดินชมวัดนะคะ ก่อนที่หนูจะไปหนูขอเชิญคุณผู้ชมทั้งหลายมาเที่ยวที่วัดโพธิ์นะคะ เพื่อมาชมดูสิ่งมหัศจรรย์ของวัฒนธรรมไทยนะคะ วัดโพธิ์แห่งนี้จะเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งนะคะหนูฟ่งก็จะพูดถึงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ